แม่ศรีสุขลงมาเดินแล้วนะ รู้จักลงมาเองไม่ต้องบังคับดีแล้ว เก่งนะไม่ต้องบังคับแล้ว ลงมาเดินเอง
เราต้องรู้ อาเจ็บ
สวัสดี
เราก็ไม่ได้ ไม่ฝนไม่ตก
เขาบอกฝนตก
ไม่อ๋อเมื่อคืน
เมื่อคืน
ฉันนึกว่าตอนนี้ อ๋อโอ้ โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอยู่
ไม่เป็นไรฮะอาแจ้ค่อยๆเดิน
อ่าค่อยๆเดิน
อาแจ้แข็งแรงนะ
เออเจ็บ สบาย
ก็เรื่อยๆค่ะ
มานานมาเมื่อไหร่
เพิ่งมา ไม่เจอ
ไม่ใช่
หมายถึงว่ามาทุกวันไหม
คราวก่อน
อ๋อเพิ่งจะมาวันนี้
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งมาวันเนี้ย
ฉันก็มาวันนี้
เหรอ โอ้ดีดี
โชคดีนะ
ค่ะเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะแจ้
โชคดีอาเจ
แข็งแรงค่ะ
เห็นไหมฟิตเนสไม่เปิดที่ไหนจับกลุ่มนี่ก็มาไอ้พวกกลุ่มกระบองก็ไปเล่นข้างนอก ในสวนเล่นไม่ได้ ให้เดินรอบๆเงี้ยได้
อ่า
อันบอยเหรอ อ่ะ
จี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เที่ยวห่างไงเหรอ
ครับเยี่ยวแล้ว จังหังอ่ะกินหยิด
เหรอ
สู้ๆนะ
เออ สู้ๆจะได้อยู่กับลูกนาน
นั่นแหละต้อง ครับอยู่ลูกตามสบาย
ๆจะได้อยู่กับลูกนานๆ
อือฮึ หนังเหนียวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
พระคุ้มครอง
พระคุ้มครอง
เออ
ตอนแรกผมยัง ต้องนอนติดเตียงแล้วคราวนี้
อืม
อาการหนักกว่าทุกครั้ง แบบไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่อง
อืม
อุ้มเอิ่มอะไรก็ไม่รู้ตัว
ใช่ ฉันไม่รู้เรื่องเลย
อามาไม่รู้เลยว่าโดนอุ้ม
ไม่รู้ ไม่รู้
ก็มาไม่มีสติแล้วตอนนั้น
ก็มา ตอนคืนนั้นอาม่าตื่นนะ
อืม
อาม่านอน เอ๊ะ ไม่ก็ทำไม ไม่ยอมเช้าสักทีวะ
อือฮึ
ก็ตอนนั้นยังกงก้องอยู่เลยนะสงสัย
จะไปขวาหรือจะตรง
ไปตรงก็แล้วกัน
ตรงนี้เป็นทางแยก นี่ก็แยกนี่ก็แยก สามแยก
ฉันก็รักตัวนะลูก
ดีแล้วที่รักตัวเอง
เราก็ไม่อยากจะจากลูกไปแล้ว ลูกทุกคนดีอ่ะ
เนี่ย ลูกๆเห็นหงีไปเที่ยวห้างพาราไดซ์ ก็ปลื้มใจมามีความสุขไปนู่นไปนี่ได้แล้ว
อืม
วันนี้ก็มาออกกำลังกายตอนเช้าอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาเห็นก็ไว้มาสู้เด็ก ลูกหลานก็พลอยดีใจ
อืม
อามาไม่ถอยแล้วสู้ต่อไป
กูยังเป็นห่วงไอ้ปองว่าไม่มีเมีย
เฮ้ยไม่ต้องไม่มีเมียก็ไม่เห็นเป็นไร
ไม่ใช่อ่ะกลัวมึงอยู่คนเดียวอ่ะ
แต่ยอมรับว่าอยู่คนเดียวถ้าเป็นอะไรยุ่งนะขนาดมา <laughs> อยู่กันตั้งสามสี่อยู่ตั้งสี่คนยังเอาไม่อยู่เลย
ใช่ กูก็ว่างั้นน่ะได้ไอ้หนูคนเดียวเวลา
แต่ผมยังไม่แก่แค่ว่ามานี่
อืม
ถ้าเป็นอะไรแบบประมาณนี่แก่ๆเงี้ยโอ้โหช่วยเหลือยากลำบาก
ใช่ไม่รู้ตัวแล้วช่วยยังไง
ก็มาไม่รู้ตัวแล้วก็มีแต่คนอื่นก็กลัวอย่างงี้ไม่กล้าแตะต้องอย่างงี้นะ
อืม
เขากลัวเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคนอื่นจะมาโทษเราหมด อะไร
แต่รู้สึกว่าดูแลวร่างกายจะดีกว่าเก่า
ดีเลยเมื่อวานก็ขี้อีกแล้ว
เออดีกว่าเก่า
ขี้ออกมากองมันเลยขนาดวันแค่2 วันเอง กองมาเลยแล้ว
อืม
ตอนแรกคิดว่าต้องใส่แพมเพิร์สให้แล้วนะเนี่ย เข้ามาถึงมืดๆได้กลิ่นขี้แล้วผมเมื่อคืนนี้
เองก็จำหูดีนะ เห็น ไม่ใช่กูเป็นห่วงมึงคนเดียวที่ว่า ไอ้อ่ะมึงไม่มี คู่ชีวิตกับอยู่กับลูกเข้าใจไหม
โอ้ยไม่มีคู่ชีวิตแล้วไม่มีลูกแล้วลูกไม่มาดูนี่ไม่เกี่ยวหรอก
เออ
ช่วยเหลือตัวเองถึงที่สุด งงไงนี่ไม่ คิดไปคิดมาไม่อยากอายุเท่างี้นะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้คน60กว่าตายกันเยอะแยะนี่อย่างที่นอนติดเตียงตอนนี้60 62เอง
อืม
ที่คนเข้าไปที่ผมรู้คนรู้จักไปดูแลเนี่ย
อ่า
เขาก็ใช้เครื่องไบแพปช่วยหายใจแล้ว
อืม อืม
ถ้าไม่ไหวก็นั่งได้นะไม่บังคับ
ไม่เป็นไรไหวฉันสู้ ฉันก็อยากจะหายเร็ว
โอ้โห คำพูดนี้ขอให้มันจริงอะว่ะ
ไม่ใช่จริงๆมัน
อือฮึ
กูอยากจะอยู่นาน
อย่างเงี้ยไอ้พวกลูกๆนี่ได้ยินดีใจเลยนะ
ๆอืม
น้องๆไงก็บอกดีใจเลยเจอนักสู้
อืม กูสู้ชีวิตตั้งแต่ลูกเกิดมา ปีละคนนะกูก็สู้แล้วทีนี้
ใช่โอ้สู้มาตลอดชีวิตจริงๆด้วย
ใช่สู้ตลอดเลี้ยงลูกโอ้โหจะกระจองงอแง
ไม่รู้เลี้ยงได้ไงลูกติด7ปีละคนเนี่ยนะ
ใช่ปีละคนโอ้
มีเก่งมากเลยนะเนี่ย ฮะ
ก็ใช่สิกูสู้นะ งานกูไม่ถอย
งานก็ต้องทำ ลูกก็ต้องเลี้ยง
เอองานไม่ คืองานไม่ยอมถอยอ่ะ
ก็งานก็ต้องทำไงสู้แหลก
ทุกอย่าง เออแล้วจะไม่
แล้วก็มาสู้เลี้ยงลูกอีก
มีตังค์ก็ต้องหาลูกงอแงจะกินจะกิน
ปลาทูเนี่ย ตัวปลาทูให้ลูกกิน
<laughs>
หัวปลาทูแม่ซัดเอง
ใช่เดี๋ยว
อืม
ไก่ก็เหมือนกัน
อืม
เนื้อไก่ลูกกิน
อืม
แม่กินแต่คอ หัวเนี่ย
อืม
ตีนไก่อ่ะ
อืมใช่กินตีนไก่ ไอเนื้อไก่ตูดไอปีกไก่กับขาไก่ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
ขาไก่นี่แย่งกันชิบหายเลยตอนเด็ก
เออ
ๆเดี๋ยวนี้เอามาให้ผมก็ไม่เอานะขาไก่เอ้ย ไอ้น่องไก่อะไม่เอา
อืม
โอ้วันนี้เก่งเลย เก่งมากเลยเนี่ย
อืม
ทำไมวันนี้ เหมือนกับฟิตซ้อมมานาน อืม
กูก็จะอยู่นานๆแหละ
อืม
เห็นลูกชายก็ดีอาเจก็ดีอาปองก็ดี อ่า
ดีทุกคนนะลูกเมีย ทุกคนช่วยกันช่วยได้ไหนก็ช่วยกันไป
เออ อืม
ยืดเส้นถ้ามันเมื่อยนะยืดตัวตรง เพราะเราก้มเข็นมันก็เมื่อยโอ้ยทำไมตอนนี้ตรงเป๊ะเลยวะ
ตรงเหรอ
ตรงเดะเลยเนี่ยถ่ายรูปหนึ่งใบเลยให้ดูเลยเนี่ย ตรงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวปิดคลิปวิดีโอจะให้ดูรูปถ่ายรูปนี้เลย เอ๊ะทำไมมันตรงเหมือนกับไม่ได้เป็นหลังคนหลังค่อมเลยวะ เอ๊ะเป็นไปได้ไงวะในถ่ายอีกรูปนึง ถ่ายแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ดูเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อ ก็เหมือนไงอ่ะเดินถ้าปล่อยตัวนะก็เหมือนคนหลังค่อม
อืม
แต่ถ้าตั้งใจเดินมันก็ไม่เป็นคือ ดูแล้วไม่ค่อม ตอนนี้เข็นขึ้นเนินนะ ทางเป็นเนินน่ะต้องใช้กำลังไง
นี่ไม่ใช่เนิน
เนินเนี่ยขึ้นสูง
โอ้ย
ต้องกินแบบเนินสะพานเล็กๆเตี้ยๆต้องใช้กำลังขา
อืม ใช่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทางเนินขึ้นเนี่ย เออ
อืม
อ่ะไม่จับให้ พักไว้
อืม
เดินมาตั้ง โอ้ย10 กว่านาทีแล้ว
อืม
ทุกทีหลังๆนี่3 นาที5 นาทีก็ไม่เอาแล้วนี่10 กว่านาที
รู้สึกว่า ดีละดี
ดีขึ้น
หายใจอะไรคล่องหน่อย
อือฮึ
ทีแรกมันก็ไม่ทำไมเสมหะอยู่ตรงคอ
อือฮึ
เยอะแล้วก็อีกอย่าง มันนึกว่า ค่อยๆเดี๋ยวมันหาย ไม่หาย
เปิดไฟกัน
ไอ้เจ๋มันกลัวว่าแม่จะ ไม่รู้เรื่อง
อือฮึ เอาละต้องจบคลิปแล้วเอาแค่นี้